ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมา ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตร สองตัวบนนะครับสี่ชุด นะครับผม ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สูตรสองตัวบนในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับผม นะครับคำนวณย้อนหลังสามงวด นะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักพันบวกหลักพัน บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักหมื่น นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ในสูตร สองตัวบนนะครับสี่ชุดนะครับผม นะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบ นะครับ เราก็ใช้หลักหมื่นนะครับก็คือเลขสาม นะครับบวกหลักพันสองครั้งก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับสามบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะครับเราก็จะได้เลขหนึ่ง นะครับมาในคู่หลักสิบนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งนะครับก็ได้สอง นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วย นะครับเราก็ใช้หลักแสนนะครับบวกกันสามครั้งก็คือเลขเจ็ด บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลขสาม นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสามบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบแปด นะครับเราก็จะได้เลขแปดนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ แปดบวกหนึ่งนะครับก็ได้เก้า นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัว ครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็ จะได้หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด นะครับแล้วก็สองเก้านะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ หนึ่ง แปด นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับก็คือหนึ่งแปดนะครับในสูตรสี่ชุดนะครับ เลขหนึ่งนะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับเลขแปดก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผม มาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบ นะครับเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับก็คือ เลขเจ็ด บวกหลักพันสองครั้งก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักสิบนะครับเจ็ดบวกศูนย์บวกศูนย์บวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สิบเอ็ด นะครับเราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาในคู่หลักสิบนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งนะครับก็ได้สอง นะครับ ต่อไปนะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับแล้วก็ใช้หลักแสนนะครับบวกกันสามครั้งก็คือเลขเก้า นะครับบวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ เก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกสี่ ขออภัยนะครับบวกเจ็ดบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สามสิบแปด นะครับแล้วก็จะได้เลขแปดนะครับ มาในหลักหน่วยนะครับผม แปดบวกหนึ่งนะครับได้เก้านะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับ ก็จะได้หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด นะครับแล้วก็สองเก้านะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ หนึ่ง เก้า นะครับ ก็มีชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือหนึ่งเก้า นะครับในสูตรสี่ชุด นะครับ เลขหนึ่งก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับเลขเก้าก็เข้าหลักหน่วย ตรงๆนะครับ นะครับผม มาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับก็คือเลขเก้า บวกหลักพันสองครั้งนะครับก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ เก้าบวกห้าบวกห้าบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบสาม นะครับเราก็จะได้เลขสามนะครับมาในหลักสิบนะครับ สามบวกหนึ่งนะครับก็ได้สี่ นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราก็ใช้หลักแสนเหมือนเดิมนะครับ บวกกันสามครั้งนะครับก็คือเลขสาม นะครับบวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย นะครับ สามบวกสามบวกสามบวกเก้าบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบสอง นะครับเราก็จะได้เลขสองนะครับมาในคู่หลักหน่วยนะครับ สองบวกหนึ่งนะครับก็ได้สาม นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบนะครับทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับผม นะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้สาม สอง สาม สาม สี่ สอง นะครับแล้วก็สี่ สามนะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ สี่ สองนะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือสี่ สอง นะครับในสูตรสี่ชุดนะครับ เลขสี่นะครับก็เข้าใน คู่หลักสิบ <coughs> นะครับเลขสองนะครับก็เข้าในคู่หลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมในสูตรนี้นะครับก็ ทำย้อนหลังสามงวด นะครับเป็น เป็นสูตรระยะสั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมา ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำ นะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ นะครับผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบ นะครับเราก็ ใช้หลักหมื่นนะครับก็คือเลขห้า บวกหลักพันสองครั้งก็คือเลขแปด นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ ห้าบวกแปดบวกแปดบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบห้า นะครับเราก็จะได้เลขห้านะครับมาในคู่หลักสิบนะครับ ห้าบวกหนึ่งนะครับก็ได้หก ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราก็ใช้หลักแสนนะครับบวกกันสามครั้ง นะครับก็คือเลขหก นะครับบวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ หกบวกหกบวกหกบวกห้าบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบเจ็ด นะครับเราก็จะได้เลขเจ็ดนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมาในคู่หลักหน่วยนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งนะครับก็ได้แปด นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับผมจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด นะครับแล้วก็หกแปดนะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับก็คือห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ดแล้วก็หกแปด นะครับ ก็รอลุ้นนะครับ รอผล นะครับในงวดวันที่สิบ หกพฤษภาคมนะครับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ